เป็นเรื่องแล้วครับทุกคน ล่าสุดตัวเลขหนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกา พุ่งทะลุ สามสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้ว และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มันกำลังเพิ่มขึ้นในอัตราวินาทีละ หกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์ ในขณะที่กูรูระดับโลกอย่างเรดาลิโอ ก็ออกมาเตือนว่าระบบเศรษฐกิจกำลังเข้าใกล้อาการหัวใจวาย และอาจจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ นี่คือสัญญาณของการ reset ครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงใช่หรือไม่ แล้วถ้าใช่ ทองคำกับบิตคอยน์จะเป็นทางรอด และเครื่องจักรผลิตความมั่งคั่งให้เราได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังแบบเจาะลึกทุกประเด็นครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คริปโต ดอก ผมเคน วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในทศวรรษนี้ และเป็นเรื่องที่นักลงทุนอย่างพวกเราจะพลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวครับ หลายคนคงรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมครับว่า ช่วงนี้มีแต่ข่าวแปลกๆ เงินในกระเป๋าเราทำไมมันด้อยค่าลงทุกวัน ข้าวของก็แพงขึ้น สังเกตไหมครับว่าความไม่แน่นอนมันสูงขึ้นทั่วโลกเลย คำถามคือ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆทุกคนถึงเริ่มพูดถึงการล่มสลายของเงินดอลลาร์ เรื่องทั้งหมดนี้มันมีที่มาที่ไปครับ และมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกอย่างมันถูกออกแบบมาให้เป็นแบบนี้ด้วยตัวของมันเอง ผ่านทฤษฎีที่เรียกว่า Triffin Dilemma ครับ ทฤษฎีนี้บอกไว้เลยว่า ประเทศไหนก็ตามที่เป็นมหาอำนาจของโลก เป็นเจ้าของสกุลเงินหลักของโลก หรือ Reserve Currency เนี่ย อนาคตคือต้องล่มสลายครับ ทำไมล่ะ เพราะการที่คุณจะเป็นเจ้าโลกได้ คุณต้องส่งออกเงินของคุณให้คนทั้งโลกใช้ถูกไหมครับ วิธีเดียวที่จะทำได้ก็คือ การขาดดุลการค้าอย่างต่อเนื่อง หรือพูดง่ายๆ คือนำเข้ามากกว่าส่งออก เพื่อให้เงินของคุณมันไหลออกไปทั่วโลก แต่พฤติกรรมการใช้เงินเกินตัวแบบนี้ไปเรื่อยๆ สุดท้ายมันก็จะนำไปสู่การเป็นหนี้มหาศาล และความสามารถในการแข่งขันก็จะลดลง จนในที่สุดก็ต้องพังลงมาด้วยตัวของมันเองนี้ คือวัฏจักรที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประวัติศาสตร์ ตั้งแต่เงินกิลเดอร์ของดัชมาจนถึงเงินปอนด์ของอังกฤษ และตอนนี้ก็ถึงคิวของดอลลาร์สหรัฐอเมริกาแล้วครับ แล้วหลักฐานที่ว่าอเมริกากำลังเดินมาถึงปลายทางแล้วมันมีอะไรบ้าง ผมจะแจกแจงให้เห็นภาพชัดๆเลยครับ หนึ่ง ระเบิดเวลาหนี้ที่รอวันปะทุ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นหนี้สาธารณะสหรัฐตอนนี้ทะลุ สามสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้ว และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มันกำลังเพิ่มขึ้นในอัตราวินาทีละ หก หมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์ แล้วอะไรที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือ ดอกเบี้ยที่รัฐบาลสหรัฐต้องจ่ายในแต่ละวันเนี่ย สูงถึง สองพันหกร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ แค่ดอกเบี้ยนะจ๊ะ เงินจำนวนนี้มันมากกว่างบประมาณของบางประเทศทั้งปีซะอีก นี่คือสภาวะที่เรียกว่า ขาดดุลแฝด คือขาดดุลทั้งงบประมาณ และขาดดุลการค้าอย่างหนักหน่วง มันคือจุดอ่อนที่อันตรายที่สุดของระบบเศรษฐกิจสหรัฐในตอนนี้ครับ สอง. คำเตือนจากเหล่าปรมาจารย์ เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่เราที่เห็นนะครับ แต่นักลงทุนระดับโลกเขาก็ส่งสัญญาณเตือนมาแล้ว เรดาลิโอ เจ้าของกองทุน hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก Bridgewater Associates บอกชัดเจนเลยว่า สหรัฐกำลังอยู่ในช่วงปลายของสิ่งที่เรียกว่า วัฏจักรหนี้สินขนาดใหญ่ระยะยาว ซึ่งในอดีตมันมักจะจบลงด้วยการพิมพ์เงินอย่างบ้าคลั่ง ความขัดแย้งและสงคราม เขาบอกว่าวิกฤตอาจจะมาในอีกประมาณ สาม ปีบวกลบ และเขาเปรียบเทียบสถานการณ์นี้เหมือนกับร่างกายที่กำลังจะเกิดอาการหัวใจวาย แล้วดูวอร์เรน บัฟเฟตต์สิครับ ปรมาจารย์นักลงทุนเน้นคุณค่าที่เก่งที่สุดในโลก ตอนนี้บริษัทเบิร์กชัยแฮทอเวย์ของเขากำลังทำอะไรอยู่ เขากำลังถือเงินสดและสินทรัพย์เทียบเท่าเงินสดไว้ในระดับสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ครับ ตัวเลขล่าสุดคือกว่า สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ การที่นักลงทุนที่มองหาของถูกและดีเป็นหลัก กลับหาของที่น่าลงทุนไม่ได้เลย แล้วเลือกที่จะเก็บเงินสดไว้เฉยๆเนี่ย มันคือการโหวตไม่ไว้วางใจต่อตลาดในปัจจุบันที่ชัดเจนที่สุด เขาเตรียมกระสุนไว้รอช้อนซื้อของถูกตอนที่ทุกอย่างพังทลายลงมานั่นเองครับ สาม. การท้าทายจากขั้วอำนาจใหม่บริกส์ในขณะที่ปัญหาภายในของอเมริกากำลังสุกงอม ภัยคุกคามจากภายนอกก็กำลังก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว นั่นคือกลุ่มบริกส์ครับ บริกส์ไม่ใช่แค่ ห้า ประเทศอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มีการขยายสมาชิกรวมเป็น สิบถึงสิบเอ็ด ประเทศแล้ว และมีอีกกว่า สามสิบ ประเทศต่อคิวรอเข้าร่วม ตอนนี้กลุ่มบริกส์ที่ขยายตัวแล้วเนี่ย มีประชากรรวมกันเกินครึ่งหนึ่งของประชากรโลก และมีขนาดเศรษฐกิจรวมกันเกือบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี โลก เป้าหมายหลักของพวกเขาคืออะไร คือการ de-dollarization หรือการสลัดแอกตัวเองออกจากเงินดอลลาร์ พวกเขากำลังพัฒนาระบบชำระเงินของตัวเองที่ชื่อว่า บริกส์ Pay เพื่อค้าขายกันเองโดยใช้สกุลเงินท้องถิ่น ไม่ต้องผ่านดอลลาร์อีกต่อไป และที่สำคัญคือการดึงประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อย่าง อิหร่าน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เข้ามาเป็นสมาชิก มันคือการท้าทายระบบเปโตรดอลลาร์ที่เป็นเสาหลักค้ำบัลลังก์ดอลลาร์มาตลอด ห้าสิบ ปีโดยตรง สี่ สัญญาณที่ชัดที่สุด ธนาคารกลางทั่วโลกแห่ตุนทองคำ ถ้าคุณยังไม่เชื่อผม ลองดูสิ่งที่ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังทำอยู่ครับ ข้อมูลจากสภาทองคำโลกและ เจ พี Morgan ยืนยันตรงกันว่า ตอนนี้ธนาคารกลางทั่วโลกโดยเฉพาะกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่และสมาชิกบริกส์เนี่ยกำลังไล่ซื้อทองคำเข้าคลังสำรองในอัตราที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ ติดต่อกันเป็นปีที่ สาม แล้วครับ พวกเขาซื้อทองคำสุทธิรวมกันเกินปีละ หนึ่งพัน เมตริกตัน นี่ไม่ใช่การเก็งกำไรนะครับ แต่มันคือการที่รัฐชาติต่างๆกำลังเอากระดาษที่เรียกว่าดอลลาร์ ซึ่งเป็นหนี้สินของรัฐบาลอเมริกา ไปแลกเป็นของจริงที่เป็นเงินแท้มา ห้าพัน ปีอย่างทองคำ มันคือสัญญาณที่ดังที่สุดว่า ความเชื่อมั่นต่อเงินดอลลาร์กำลังหมดไปแล้ว เอาล่ะครับ เมื่อพายุลูกใหญ่กำลังจะมา เมื่อระบบเก่ากำลังจะพังทลายแล้ว แล้วเรือชูชีพของเราอยู่ไหน นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนอย่างเราครับ เพราะท่ามกลางวิกฤต มันคือโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต และสินทรัพย์สองตัวที่โดดเด่นที่สุดในฐานะทางรอดก็คือ ทองคำและบิตคอยน์ครับ ทองคำสมอเรือแห่งกาลเวลา ทองคำพิสูจน์ตัวเองมากว่า ห้าพัน ปี มันผ่านทุกการล่มสลายของอาณาจักร ผ่านทุกสกุลเงินที่กลายเป็นศูนย์ มันคือสินทรัพย์ที่เป็นกลาง ไม่มีใครเป็นเจ้าของ และเป็นที่ยอมรับในระดับสถาบัน เรดาริโอ แนะนำให้นักลงทุนต้องมีทองคำในพอร์ตประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อป้องกันความเสี่ยงเชิงระบบ ส่วนโรเบิร์ต คิโยซากิ ผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูก บอกให้เราหยุดออมเงินดอลลาร์ แล้วหันมาเก็บทองคำ เงิน และบิตคอยน์เพื่อเป็นการช่วยเหลือตัวเองจากระบบที่กำลังล้มเหลว และไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆนะครับ สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่อย่าง เจ พี Morgan คาดการณ์ว่า ราคาทองคำมีโอกาสพุ่งไปถึง สี่พัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ ภายในกลางปี สองพันยี่สิบหก เลยทีเดียวละครับ บิตคอยน์ทองคำดิจิตอลแห่งอนาคต ถ้าทองคำคืออดีตที่แข็งแกร่ง บิตคอยน์ก็คืออนาคตที่ทรงพลังยิ่งกว่า เราต้องเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อบิตคอยน์นะครับ มันไม่ใช่แค่เหรียญไว้เก็งกำไรระยะสั้น แต่มันคือสุดยอดอสังหาริมทรัพย์ดิจิทัลที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก ไมเคิลเซลเลอร์ ประธานบริษัท ไมโครสเตรเจจีที่ซื้อบิตคอยน์ไปแล้วมหาศาล เขาให้นิยามที่ผมชอบมาก เขาบอกว่าบิตคอยน์คืออสังหาอมตะ ที่สามารถคงอยู่ได้นานเป็นพันปี มันคือทางออกเดียวสำหรับทุกคนที่ต้องการรักษาเงินของตัวเองให้ปลอดภัยจากการด้อยค่า และการถูกปล้นโดยรัฐบาลผ่านเงินเฟ้อ โรเบิร์ต คิโยสกิ ก็เรียกบิตคอยน์ว่าเป็นเงินของประชาชน ที่จะมาต่อกรกับระบบที่ถูกควบคุมโดยคนไม่กี่คนครับ
แล้วอนาคตของมันจะไปได้ไกลแค่ไหน ไมเคิลเซเลอร์ได้ให้วิสัยทัศน์ที่อาจจะทำให้คุณช็อก เขาเชื่อว่าในอนาคต สินทรัพย์ทุกอย่างบนโลกนี้จะถูกแปลงเป็นโทเค็น และบิตคอยน์จะกลายเป็นสินทรัพย์ทุนสำรองพื้นฐานของระบบเศรษฐกิจโลก และถ้าวันนั้นมาถึงจริง มูลค่าตลาดรวมของบิตคอยน์อาจพุ่งสูงถึง สามร้อย ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งหมายความว่าราคาต่อหนึ่งบิตคอยน์อาจจะสูงถึง สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด สิบสอง ล้านดอลลาร์ นี่คือโอกาสในการเติบโตแบบพลิกชีวิตที่ทองคำก็ให้คุณไม่ได้ ถ้าเราเอาคุณสมบัติของเงินที่ดีมาเทียบกันหมัดต่อหมัด จะเห็นภาพชัดขึ้นครับ ความขาดแคลน ทองคำมีจำกัด แต่เราไม่รู้ว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่ แต่บิตคอยน์ถูกจำกัดด้วยโค้ดคณิตศาสตร์ไว้ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเป๊ะๆ ไม่มีใครสร้างเพิ่มได้ บิตคอยน์ชนะขาดครับ การพกพา คุณจะขนทองคำมูลค่าพันล้านข้ามประเทศยังไง มันทั้งหนักและเสี่ยง แต่บิตคอยน์มูลค่าเท่ากัน คุณแค่จำ สิบสอง คำในหัว ก็พามันไปได้ทุกที่ในโลก บิตคอยน์ชนะขาด การตรวจสอบ ทองคำต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการตรวจ แต่บิตคอยน์ใครๆก็ตรวจสอบบนบล็อกเชน บิตคอยน์ชนะขาด การต้านทานการเซ็นเซอร์ รัฐบาลสามารถยึดทองคำของคุณได้ แต่ไม่มีใครยึดบิตคอยน์ของคุณได้ ถ้าคุณยังคุม private key ของคุณเอง บิตคอยน์ชนะขาดครับ ประวัติศาสตร์ ข้อนี้ต้องยอมให้ทองคำครับ ห้าพัน ปีที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว ทองคำชนะครับ จะเห็นได้ว่าบิตคอยน์ถูกออกแบบมาให้เป็นเงินที่สมบูรณ์แบบกว่าทองคำในแทบทุกมิติสำหรับโลกยุคดิจิทัลครับ เรื่องทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกที่อยู่ในยุคเปลี่ยนถ่านขั้วอำนาจตอนนี้ครับ เพราะระบบการเงินที่พึ่งพาการสร้างหนี้สินไปเรื่อยๆ มันกำลังเดินทางมาถึงทางตันแล้วจริงๆ ระบบเก่ากำลังจะตาย และระบบใหม่กำลังจะเกิด ทางเลือกสำหรับนักลงทุนอย่างเราในวันนี้ ไม่ใช่การนั่งเดาว่าวันสิ้นโลกจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่คือการตัดสินใจอย่างมีสติที่จะโยกย้ายความมั่งคั่งของเราส่วนหนึ่ง ออกจากระบบที่ตั้งอยู่บนคำสัญญาของนักการเมืองอย่างเงิน fiat ไปสู่สินทรัพย์ที่ตั้งอยู่บนความเป็นจริงทางกายภาพอย่างทองคำ และที่สำคัญที่สุดคือ สินทรัพย์ที่ตั้งอยู่บนการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้อย่างบิตคอยน์ครับ นี่คือช่วงเวลาของการตัดสินใจที่จะสร้างความมั่งคั่งข้ามชั่วอายุขัย การตัดสินใจของคุณในวันนี้จะกำหนดอนาคตทางการเงินของคุณไปตลอดกาล โดยสรุปนะครับ วันนี้เราได้เห็นสัญญาณอันตราย สี่ อย่าง ที่ชี้ว่าโลกการเงินกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หนึ่ง คือ ระเบิดเวลาหนี้สินของสหรัฐที่เกิน สามสิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ และกำลังโตขึ้นทุกวินาที สอง คือคำเตือนจากกูรูระดับโลกอย่างเรดาริโอ และการกระทำของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่ตุนเงินสดรอวิกฤต สาม คือการพัฒนาขึ้นของกลุ่มบริกส์ที่กำลังท้าทายอำนาจดอลลาร์โดยตรง และ สี่ คือการที่ธนาคารกลางทั่วโลกกำลังทิ้งเงินดอลลาร์และหันไปสะสมทองคำเป็นประวัติการณ์ ท่ามกลางความวุ่นวายนี้ เรามีเรือชูชีพสองลำคือ ทองคำ สินทรัพย์อมตะที่ป้องกันความเสี่ยงได้ดีเยี่ยม และบิตคอยน์ทองคำดิจิทัลแห่งอนาคต ที่มีศักยภาพในการเติบโตแบบมหาศาล ที่อาจมีมูลค่าสูงถึง สิบสอง ล้านดอลลาร์ต่อเหรียญในอนาคตตามการคาดการณ์ของไมเคิลเซลเลอร์ การกระจายความมั่งคั่งมาสู่สินทรัพย์ทั้งสองชนิดนี้ คือกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดในการเอาตัวรอด และสร้างความร่ำรวยในทศวรรษที่จะถึงนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโตทองคำเศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ และตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้ว เครื่องมือช่วยนักลงทุนขั้นหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโต ที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นคันตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ